สิ่งที่สำคัญไม่ได้อยู่ที่ตัวลายลักษณ์อักษร สิ่งสำคัญอยู่ที่การปฏิบัติที่จะร่วมไม้ร่วมมือกันและใช้กองทัพในการที่จะให้มาช่วยพัฒนาและแก้ปัญหาให้มากที่สุด อันอื่นๆเป็นองค์ประกอบนะครับระบบระเบียบอะไรมันก็แก้ไขได้อยู่แล้วไม่มีปัญหาอะไรกฎหมายยังไม่ได้มีการยืนยันจุดยืนนี้ยังไม่ใช่จุดยืนที่พรรคเพื่อไทยได้ลงมติแล้วนะครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแต่ละคนเนี่ยเราเราปฏิเสธไม่ได้ใครจะมีจุดยืนยังไงนะครับโอเคนะครับ
ทหารอากาศไม่ทนเคลื่อนไหวแล้ว ภูมิธรรมผวาขาสั่น ลั่นพรบล้วงลูกทหารไม่ใช่จุดยืนพรรคเพื่อไทย ด้านโซเชียลขยี้เชื่อมั่นทหารมากกว่านักการเมือง จากกรณีค่ะที่นายประยุทธ์สิริพานิช สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ได้มีการเสนอร่างพระราชบัญญัติพรบจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหม โดยให้อำนาจคณะรัฐมนตรี หรือว่าครม.มีหน้าที่แล้วก็อำนาจพิจารณาแต่งตั้งนายทหารชั้นนายพลเพื่อสกัดการรัฐประหารและล่าสุดค่ะก็อยู่ในขั้นตอนของการรับฟังความคิดเห็นต่อร่างพรบดังกล่าวแน่นอนว่าก็มีทั้งเสียงที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยเนื่องจากประเทศไทยค่ะเคยมีบทเรียนในยุคของรัฐบาลนายทักษิณชินวัตรที่ก่อสร้างความปั่นป่วนค่ะมีการเข้าไปแทรกแซงกองทัพมีการส่งพวกพ้องเข้าคุมอำนาจทั้งตำรวจและก็ทหารมาแล้วและก็มองว่าร่างพรบนี้ของพรรคเพื่อไทยทำตามใบสั่งไอ้โม่งที่คุมพรรคเพื่อไทยอีกทีที่มีนัยยะแฝงทางการเมืองหรือไม่ล่าสุดค่ะพบว่าเหล่าบรรดาทหารทุกเหล่าทัพค่ะก็เริ่มที่จะออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วเช่นค่ะเมื่อวันที่เก้าธันวาคมที่ผ่านมานาวาอากาศเอกเผดิมชัยกุลพิบูลผู้อำนวยการกองยุทธศาสตร์อาเซียนกระทรวงกลาโหมได้มีการแชร์โพสต์ค่ะของประสามสีที่มีการระบุว่ารถถังหรือเรือกระดาษวิพากษ์ร่างแก้ไขพรบกลาโหมที่พาชาติถอยหลังเมื่อเปิดร่างแก้ไขพรบกลาโหมผมอดไม่ได้ที่จะรู้สึกเหมือนเห็นการแปลงโฉมกองทัพจากรถถังล้ำยุคกลายเป็นเรือกระดาษพับดูดีแค่ในน้ำใสแต่พอเจอคลื่นลมก็จมไม่เหลือซาก หนึ่ง ลดตัวแทนกองทัพในสภากลาโหมมืออาชีพถูกแทนที่ด้วยคนจับมีดทำครัวการลดบทบาทของตัวแทนกองทัพในสภากลาโหมเหมือนกับการเอานักรบผู้เชี่ยวชาญออกจากสนามแล้วส่งคนทำครัวเข้ามากลุ่มชะตาสงครามแทนใครจะไว้ใจคนที่ไม่รู้จักวิธีถือดาบมาเป็นคนกำหนดทิศทางสงคราม สอง ให้อำนาจนายกตัดสินใจแบบเบ็ดเสร็จเรือใหญ่ที่ไม่มีหางเสือการให้อำนาจนายกสั่งพักงานนายทหารได้โดยไม่ต้องผ่านกระบวนการใดๆเหมือนการปล่อยเรือลำใหญ่ลงทะเลโดยไม่มีหางเสือใครจะรู้ว่าเรือลำนั้นจะมุ่งหน้าไปที่ไหนและที่สำคัญถ้าหางเสือเสียใครจะคอยแก้ไข สาม ทหารแข็งข้อได้ จากนักรบกลายเป็นนักวิจารณ์ การเปิดโอกาสให้ทหารตั้งคำถามต่อคำสั่งผู้บังคับบัญชา ฟังดูเหมือนก้าวหน้าทางความคิด แต่ในสนามรบที่ต้องการความเด็ดขาด ทหารที่กลายเป็นนักวิจารณ์ อาจจะทำให้กองทัพเปลี่ยนเป็นเวทีถกเถียงแทนที่จะปกป้องชาติ สี่ การเมืองรุกคืบเข้ากองทัพ กำแพงเหล็กถูกแทนที่ด้วยม่านพลาสติก การนำแนวความคิดทางการเมืองมาใช้ในกองทัพอย่างโจ่งแจ้ง อ้างว่าเพื่อเพิ่มความโปร่งใส แต่ผลลัพธ์กลับเหมือนการเอากำแพงเหล็กออก แล้วเปลี่ยนเป็นม่านพลาสติกบางๆ กองทัพที่เคยมั่นคงอาจจะถูกเจาะทะลุได้ง่ายในพริบตา ทั้งหมดนี้ทำให้เราได้เห็นภาพกองทัพที่ควรจะเป็นเกราะป้องกันชาติ กลับกลายเป็นเหมือนงานโชว์ศิลปะที่ไม่มีใครกล้ายืนดูนานๆ ในสงครามที่แท้จริง คุณคิดว่าเราจะฝากอนาคตชาติไว้กับเรือกระดาษแบบนี้ได้จริงหรือ ร่วมกันเข้าไปแสดงความคิดเห็นว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับพรบฉบับนี้ได้นะครับ พร้อมกับมีการแนบลิงก์ค่ะ ซึ่งก็เป็นลิงก์ที่ใช้ในการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับพรบฉบับนี้ทำให้มีคนค่ะเข้าไปแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก เช่นรัฐบาลชุดเพื่อไทยเข้ามาไม่คิดพัฒนาอะไร มีแต่เข้ามาแก้ไขกฎหมายให้กับตัวเองและเพื่อนพ้อง ไปดูรัฐธรรมนูญปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ในหมวดพระมหากษัตริย์มาตรา แปด พระมหากษัตริย์ทรงเป็นจอมทัพไทย ถือว่าใหญ่ที่สุดแล้วมีอำนาจที่สุดแล้วอีกคอมเมนต์ค่ะบอกว่าผมแสดงความคิดเห็นแล้วครับ โดยมองตามความเป็นจริง โดยไม่มีอคติ คิดถึงความมั่นคงของประเทศเป็นหลักครับ แต่น่าจะมีแบบสอบถามเรื่องปากท้องของประชาชนบ้างครับ มีประโยชน์มากกว่าพรบกลาโหมของนักการเมือง และคนส่วนใหญ่ค่ะก็ไม่เห็นด้วยนะคะกับร่างพรบของพรรคเพื่อไทยและพรรคประชาชนที่มีการเข้าไปแทรกแซงทหารว่าไม่เห็นด้วยเสี่ยงอันตราย เชื่อมั่นทหารมากกว่านักการเมือง และบางคนค่ะก็มีการยกตัวอย่างว่าอย่าแทรกแซงทหาร นายกเอาสตช.หรือว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติไปคุมแล้วเป็นไงล่ะ ทุกวันนี้เละยิ่งกว่าเละ บางก็มีการจับไตนักการเมืองว่า นายกกับนักการเมืองอยากแทรกแซงล้วงลูกกิจการภายในของทหาร ตอนนี้แค่เอานักการเมืองที่เป็นคอมมี่เก่ามาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ความมั่นคงก็อ่อนปวกเปียกเลอะเทอะเละเทะแล้ว ให้นายกมารวมอำนาจพรรคราชการอะไร ยิ่งมั่วซั่วเข้าไปอีก ถ้ายึดอำนาจก็ผิดฐานกบฏอยู่แล้วจะมาเขียนห้ามเพื่อ ยึดไม่สำเร็จก็มีโทษอยู่แล้ว เขาไม่โง่ทำหรอกถ้าไม่จำเป็น และแน่ใจว่าจะทำสำเร็จ คนร่างแค่อยากจะแก้แบบมั่วๆ แค่อยากให้นักการเมืองเข้ามาแทรกแซงกิจการภายใน และอำนาจบังคับบัญชาของผู้บังคับบัญชาการทหารเท่านั้น บางก็มีการมองว่านักการเมืองคือตัวสร้างปัญหาให้กับประเทศชาติ อย่างไรก็ตามค่ะ เรื่องนี้นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ยังมีการออกอาการขาสั่นค่ะเกี่ยวกับพรบนี้ท่ามกลางพรรคร่วมรัฐบาลไม่เห็นด้วยกับพรบฉบับดังกล่าวโดยได้มีการให้สัมภาษณ์ค่ะเมื่อวานนี้วันที่เก้าธันวาคมที่ผ่านมาว่าเพื่อไทยเสนอแก้กฎหมายกลาโหมสกัดปฏิวัติแค่ข้อเสนอบุคคลไม่ใช่จุดยืนพรรคเพื่อไทยชี้การปฏิบัติสำคัญกว่าลายลักษณ์อักษรรอฟังความคิดเห็นหลายฝ่ายโดยที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือว่ากอรมนหลังจากที่นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยแสดงจุดยืนไม่เห็นด้วยกับร่างพรบกลาโหมฉบับของพรรคเพื่อไทยนายภูมิธรรมกล่าวว่านายประยุทธ์สิริพานิชสสเพื่อไทยเสนอมาก็เป็นสิทธิ์แต่ในส่วนของตนก็มีการยึดร่างพรบฉบับกระทรวงกลาโหมซึ่งในวันนี้ก็ต้องฟังความเห็นของทุกส่วนก่อนว่าควรจะไปทิศทางใดเพราะหน้าที่เราคือการกลั่นกรองเอกสารและวาระต่างๆที่จะต้องเข้าที่ประชุมครม.ซึ่งทั้งหมดอยู่ที่ความเป็นจริงจะทำอย่างไรก็ให้เหมาะสมที่สุดและสิ่งสำคัญไม่ได้ขึ้นอยู่กับลายลักษณ์อักษรแต่อยู่ที่การปฏิบัติร่วมไม้ร่วมมือและการใช้กองทัพมาช่วยพัฒนาและแก้ไขปัญหาให้มากที่สุดส่วนเรื่องอื่นๆเป็นแค่องค์ประกอบระเบียบสามารถแก้ไขได้เมื่อถามว่าพรรคเพื่อไทยยังระแวงว่ากองทัพจะทำรัฐประหารเพราะทั้งนายประยุทธ์สสพรรคเพื่อไทยและนายแพทย์เชิดชัยตันติศิรินทร์สสพรรคเพื่อไทยก็ได้มีการผลักดันเรื่องนี้นายภูมิธรรมกล่าวว่าสื่อพูดถึงคนสองคนเขามีสิทธิ์แสดงความเห็นแต่ไม่ใช่ตัวแทนพรรคเพื่อไทยส่วนพรรคเพื่อไทยจะดำเนินการอย่างไรก็ต้องพูดคุยกันอีกทีแต่ย้ำว่าต้องดูความเป็นจริงในส่วนร่างของกลาโหมอยู่ระหว่างการพิจารณารายละเอียดก่อนเข้าครม.แต่สภากลาโหมได้มีการพิจารณามาเบื้องต้นแล้วและเป็นช่วงรอยต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนก่อนซึ่งขณะนี้ขอดูรายละเอียดอีกทีเมื่อถามว่าในขณะนี้ความสัมพันธ์ระหว่างชนชั้นนำกองทัพและรัฐบาลเปรียบเป็นน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าจะทำให้เกิดความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกันหรือไม่นายภูมิธรรมกล่าวว่ากฎหมายยังไม่ได้มีการยืนยันและไม่ใช่จุดยืนของพรรคเพื่อไทยแต่ทุกคนมีสิทธิ์แสดงความเห็นว่ามีจุดยืนอย่างไร